เบลถามเบลหน่อย มันมีจุดเริ่มต้นของการ ที่แบบว่าชื่นชอบแมนยูไหมเฮ้ยเฮ้ยเราแฟนแมนยูสามคน
จริงปะเนี่ย
ไม่มีใครไปเป็นที่อื่นเลยเหรอ
คุณแมนยูป่ะ
ผมแมนยูครับ
ผมก็แมนยู
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยราคาคุ้มสุดๆ ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปด ดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แฮกกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก
ผมรู้จักครั้งแรกเพราะว่าพ่อตะโกนก่อน วันนั้นเนี่ยพ่อเดินผมจำได้ว่าวันแรกตอนนั้นตอนอยู่ประมาณปสอง
เออ
พ่อเดินไปในบ้านเอาเหรียญเหรียญสิบใส่ในถุงแล้วก็เดินหาคนในบ้านให้หยิบผมก็งงว่าหยิบอะไรวะ
อ่า
เออ
มันมีคำว่าบายูเออแมนยูกับบาเยิร์น
อ่า
เหรียญสิบเยอะๆเลยหยิบแมนยูบาเยิร์นก็ไม่รู้ก็ งงๆว่ามันคืออะไรแต่คืนนั้นอ่ะก็มาอ๋อว่าอ๋อพ่อเราอ่ะน่าจะเชียร์แมนยู
อ่า
แล้วก็อาจจะพูดตรงๆติดปลายนวม
อ่าอ่า
แล้วให้คนในบ้านนะหยิบว่าควรจะไปอันไหนดีเราหยิบได้แมนยู
อ่า
แล้วมันเป็นวันที่แมนยูอ่ะ พลิกชนะบาเยิร์น สองหนึ่ง ในยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
โอ้โห ยุคนั้นที่
ผมได้ยินพ่อตะโกนเอ้ย
ที่ อันนี้เขาบอกว่าหมอผีไรอันกิ๊ก
ใช่ อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทีมบ้านนี่มันเจ๋งดีกว่ามันทำให้พ่อเราตะโกนแหกปากได้
มัน มันไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
แมตช์นั้นมันแมตช์นั้นมันคือแบบพูดแล้วยังขนลุกเลยอะ
ผมได้ดูแมตช์แรกในชีวิตคือแมตช์นั้น
แมตช์นั้นคือ
โคตรตำนานเลย
ลุกเลย
ตำนานจริงๆ
เพราะเพราะทุกคนคิดว่าแพ้แล้ว
เออ
แพ้แน่นอนนั่นคือนัดชิงใครจะมาพลาดท่าพ่ายสองลูกในท้ายเกมยาก
โอ้โห โกนี่โอลิเวอร์คาน
ครับผม
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยราคาคุ้มสุดๆ ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปด ดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แฮกกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก